ตะวันลับขอบฟ้าไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงเส้นแสงทองอาบขอบเมฆไกล ๆ แก่งน้ำสีครามสะท้อนแสงสุดท้าย ลมเย็นปะทะผิวหน้า ใบไม้ใบหญ้าเอนไหวราวจะบอกเราว่า ทุกสิ่งล้วนเคลื่อนไหว แม้ในเวลาสงบ ในยามที่ใจเราเปิดกว้าง เราจะเห็นสิ่งเล็ก ๆ อัศจรรย์อยู่รอบตัว เจ้าฝูงบินต่ำ แมลงปอน้อยปีกใส บินโฉบไปมาอย่างชำนาญ ธรรมชาติออกแบบให้พวกเขาเป็นทั้งผู้สร้างแรงบันดาลใจและผู้รักษาสมดุล ใครจะคิดว่า สิ่งประดิษฐ์ทางอากาศที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็ได้แรงบันดาลใจจากปีกบางใสบอบบางนี่เอง ฉันนั่งนิ่งในยามพลบค่ำ แค่เฝ้ามองโลกเล็ก ๆ ของแมลงปอ ใจก็กลับมาอ่อนโยน กลับมามีศรัทธาอีกครั้ง ค่ำนี้ ฉันแค่นั่งเฉย ๆ ให้สายลมโบกพาใจกลับมาอยู่ตรงนี้ โลกไม่เคยหยุดสอน แม้เพียงปีกบางใสบอบบางก็ยังสะท้อนบทเรียนให้เราได้เห็น บางครั้ง ความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ที่คำตอบยิ่งใหญ่ แต่อยู่ในสายตาที่มองเห็นปีกแมลงปอสะท้อนแสงเย็นวันนี้ แค่ใจเราพร้อม แรงบันดาลใจก็จะโผบินมาเอง ยามเย็นริมบึงกว้าง ฉันนั่งนิ่งมองแมลงปอปีกบางใส บินโฉบไปมาอย่างอิสระ ลมหายใจที่พัดผ่านทำให้ปีกบางนั้นสะท้อนแสงทองระยิบระยับ เจ้าตัวเล็กผู้ไม่เคยหยุดนิ่ง บอกกับฉันว่าถ้าอยากโบยบิน ต้องเชื่อมั่นในความเบาของหัวใจ ธรรมชาติสร้างแมลงปอให้บอบบางแต่ทรงพลัง ให้เราได้เรียนรู้ความอิสระที่แท้ ไม่ต้องการความยิ่งใหญ่ แค่กล้าที่จะกางปีก และบินไปตามเสียงเรียกข้างใน แมลงปอครูผู้สอนว่า ชีวิตไม่จำเป็นต้องหนักแน่นเสมอ บางครั้งความเบาและความไว้วางใจในตัวเองต่างหากคือพลังแท้จริง ลมหายใจอิสระคือแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันสิ้นสุด โลกคือโรงเรียน เรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด หากคลิปนี้พอจะทำให้คุณยิ้มได้เบาๆสักครู่ อย่าลืมกดติดตามช่อง KIVI LIFE ลมหายใจอิสระ ไว้เป็นเพื่อนร่วมทางกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า กับเสี้ยวธรรมชาติเสียงลมหายใจ และจังหวะชีวิตที่เดินไปอย่างไม่เร่งรีบครับ KIVI LIFE ลมหายใจอิสระ